เลยเพราะว่า
เป็นอีก
เป็นอีกอีกแบบนึงนะ
อีกแบบหนึ่ง
เราเราเปลี่ยนเป็นแนวฝรั่งบ้างนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ผมทำเองนะครับ
อืมทำเสร็จปุ๊บก็จะแจกนะครับ
ใช่แล้ว
ให้กับ วี ไอ พี แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าใครจะได้ไปนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่จะทำให้เสร็จก่อนว่ากัน
อ่าเดี๋ยวผมทำ
ดูหน่อยที่วันนี้มีอะไร
วันนี้มีอะไรครับ วันนี้เรามีอะไรให้คนทานบ้างครับ อ๋อเป็นกราโนล่านะครับผม
อ่า
มีสติกเกอร์ ดี ทู บี ด้วยนะฮะ นะครับ มีชอบแนวผลไม้นะครับ healthy healthy ชอบนะครับอ่าเราใส่กับน้ำข้าวกล้องงอกนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ healthy healthy หน่อยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะทุกคน แต่ได้กินประมาณสิบคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ทำแต่ระหว่างนั้นเดี๋ยวแดนจะ
จะร้องเพลงไปด้วย
ร้องเพลงนะฮะ
เอาที่เข้ากับอันนี้ก็เป็นเดี๋ยว Honey Latte เพลงแบบ
อื ม
อันนี้แบบไม่คิดล่าไม่แค่ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์เลย มีคนร้องได้แล้ว
ลมที่พัดผิวกายของเธอทำฉันละเมอเมื่อได้กลิ่นบอกให้รู้ว่าฉันควรที่จะต้องตื่นได้แล้วเมื่อลืมตารอยยิ้มของเธอภาพที่ได้เจอในทุกทุกเช้าบอกตัวเองว่าฉันโชคดีแค่ไหน กับปัญหาเรื่องที่ทุกข์ใจและโลกทั้งใบวิชิตบาแค่คิดถึงหน้าเธอก็เบาใจ แค่มีเธอแค่คนนั้นพอฉันก็ไม่หวั่นไม่กลัวเรื่องไหนเพราะเธอคนเดียวคือพลังเปลี่ยนเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่าย Baby you are my honey latte I need every day ทุก วันเหมือนเป็นวันพิเศษแค่ฉันมีเธอข้างกันร้องได้ช่วยร้องแค่เพียงเธอ เธอ ที่ฉันขาดไม่ได้คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้ แค่เพียงเธอ เธอ เธอคือคนสุดท้ายคนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ ขออะไรสักอย่างเธอจะทำได้ไหม
จบเพลงแล้ว โปรดอยู่กับ
ฉันไป นาน
<laughs> ล้นล้นล้น ได้กี่ถ้วยพี่ ห้าถ้วยอ่าลงมาแจกเมื่อวานฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้เมื่อวานได้ได้ป่ะอ๋อคนละเมื่อวานโทษโทษ เดี๋ยวทีมงานจะมา เดี๋ยวเราจะร้องเพลงไปนะครับในระหว่างนี้ก็ ใครโชคดีก็ได้ฝีมือพี่บีมไปนะครับ
อย่าแอบร้องไห้เมื่อไกลกัน ไม่มีฉันคอยดูแล เธอต้องทำตัวดี เมื่อก่อนชอบนอน ทุกที อย่าลืมห่มผ้านะ ประเดี๋ยวจะไม่สบาย ทุกเวลาฝากฟ้าช่วยบอกเธอ เวลาเธอต้องเอาไว้ ให้รู้สึก รู้สึก ดี ถึงตัวอยู่ตรงไหนหัวใจอยู่ตรงนี้ เขียนภาพสิ่งดีๆไว้บนหัวใจ รักเธอกว่าวันนี้ทุกนาทีจะคิดถึงเธอก่อนใคร ให้เธอท่องเอาไว้ ถึงตัวอยู่ตรงไหนหัวใจอยู่ตรงนี้ เขียนภาพสิ่งดีๆไว้บนหัวใจ รักเธอกว่าวันนี้ทุกนาทีจะคิดถึงเธอก่อนใคร ให้เธอท่องเอาไว้ เรารักกัน
ได้กันไหมฝั่งไหนได้กันไปบ้างฝั่งนี้ นี้ได้ได้ด้วยเหรอ ลองชิมสิ
อร่อยมาก น้ำ น้ำนมข้าวกล้องงอกของเขาดีมากครับ นะครับถ้าเผื่อยังไงอยากจะโปรโมทเป็นมีพรีเซนเตอร์ใดๆก็รับนะฮะครอบครัวผมเต็มที่ครับ
มาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
วันนี้ครอบครัวมาด้วยนะฮะ เออ
โอ้โห
อ่ะเด็กๆอยู่ข้างหน้าครับ
น้องลงด้วย
นะครับ